ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของพาหนะสามล้อในเมืองอย่างสิ้นเชิง นี่คือ Toyota JPN Auto Rickshaw ปี 2025 รถสามล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มาพร้อมความทันสมัย ปลอดภัยประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โตโยต้าได้พัฒนารุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางระยะสั้นในเขตเมืองที่แออัด ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะ Toyota JPN Auto Rickshaw ไม่ใช่แค่รถสามล้อธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือพาหนะแห่งอนาคตที่มาพร้อมความสะดวกสบายในทุกมิติ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถูกออกแบบให้ทันสมัยโครงสร้างเพรียวลมไฟหน้าเลดที่ทันสมัยพร้อมประตูแบบสไลด์อัตโนมัติเปิดเข้าออกง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมีหลังคาครอบคลุมป้องกันแดดฝนได้ดี และยังให้ความรู้สึกปลอดภัยในขณะโดยสาร ภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาเบาะนุ่มนั่งสบายมีระบบปรับอากาศดิจิทัลพื้นที่กว้างขวางทั้งศีรษะและขา ฝั่งคนขับมีหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ GPS ควบคุมผ่านหน้าจอทัชสกรีนแสดงสถานะรถพลังงานความเร็วและความปลอดภัยครบถ้วน ขุมพลังของ JPN Auto Rickshaw ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบเงียบไม่มีมลพิษวิ่งได้สูงสุด 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและชาร์จไฟเต็มได้ในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะกับการใช้งานประจำวันในเมืองมากที่สุด โตโยต้าคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ตัวรถมีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง โครงสร้างแข็งแรงมีกล้องถอยหลังระบบเบรก ABS และยังใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ฟีเจอร์อื่นๆ ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นช่อง USB ชาร์จโทรศัพท์ Wi-Fi ในตัวมาตรวัดค่าโดยสารแบบดิจิทัลและระบบล็อกอัตโนมัติสำหรับเด็ก นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Toyota สามารถจองรถติดตามตำแหน่งและชำระเงินผ่านมือถือได้ทันที โตโยต้าวางตำแหน่งรถรุ่นนี้ให้เหมาะกับผู้ประกอบการขนส่ง ธุรกิจขนาดเล็กและบริการขนส่งสาธารณะในเมืองโดยมีให้เลือกทั้งรุ่นสำหรับผู้โดยสารทั่วไป และรุ่นสำหรับขนส่งสินค้าหรือส่งของ นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งสีรถ และติดโลโก้ธุรกิจเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย เป็นทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งภาพลักษณ์และการใช้งานจริง สำหรับราคานั้นถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ และต้นทุนในการใช้งานระยะยาวต่ำมาก เพราะไม่ต้องใช้น้ำมันและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อย ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota JPN Auto Rickshaw ปี 2025 กับเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับรถสามล้อแห่งอนาคตรุ่นนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีการขนส่งสุดล้ำจากทั่วโลกที่ช่องของเรา